สบายดายจุดเครมีข่อยสิมากินสุกน้อไม่สีมือแม่ข่อยเห็นโบโอ้แต่แซ่บแท้แล้วก็นี่สมนังอันนี้สมนังแมนโมแมนซมมีมือแม่ข่อยแต่เป็นซีมือของอ่าเนาะเออถ้าเป็นภาษาไทยดำก็อิ่วนว่าลัวเนาะก็คือแบบอ่าลัวที่แปลว่าเมียของอ่าวเมียของอ่างใช่ไหมแต่สมมุติเป็นภาษาอ่าซับ ทางเหนือปกติเขาจะหนูอาเนาะอาสะไยอย่างนี้นะนี่ข่อยเตอมมีเพชรปนของหมักของข่อยพระเจ้ามากีกักข่าวเหนียวแล้วมีผักกับนำหนอมีผักบงหมักถั่วแล้วก็นี่นี่ผักบงบางคนเอาผักแวนก็ได้ผักแวนก็แซ่บพระเจ้ามามาดูข่อยต้องกินแบบนี้เพราะว่าคนอมันเพชด สุดยอดข่อยจะไม่จะกินเป็นแต่เขาเห็ดก็เป็นแม่ข่อยเพั่นเห็ดน,นะพวกเจ้ามาเด้อมาเด้อใครอยากกินซังเห็ดไหนรู้มีออเดอร์ซุปน้ำไมม อันนี้พวกเจ้หัวมันผักมันผักมันต้นเอามาลวกบม,มีเจ้าแมงแข้งนำเพื่อแรกลายนะแต่วาวานยังไม่ทำเนี่ยยังไม่ทำเน,นี่ยเ <c oughs> พราะว่ากลิ่นพวกคุณนี่แปกรเ,เราเห็ดเราเราแบ่งมาหายกลิน่น แต่ก้อน,นขนาดข่อยไม่ได้มากินแมงแครงหาก,กินเบนโตข่อยจะบม่กินข่อยจะกินเฮดเป็นแก้วแบบนม่ข่อยจึงซิ้นเ,เอยมาเฮดป่นใส่ามาสิม่มสมนางแม่ข่อยก็เฮดเป็นเนื้อผู้ใดจะกินสังไหนนะเราสามารถเฮดสมนางแบบไซด์ยัไซด์ยังบ่แม่กะลำปีหขน่ดแซ่บ อันนี้ก็แสับอืมหวานฟั้งเสียงกัดหนังกึ๊กกรึกมะทวเนี่นังนะเป็นมะทั้วที่แม่คอยปลูกนะฟังเสียงกรอบอืมกรอบแหงอืมอร่อย โซเสียมจีมาเพ็ดแห้งม่ก็นม่กินเก็แกระเทยไจะบ้มากินข้าวอัหเฮกินเแนีกินแซ่บได้หเจ้ากลัวเสดกินเุราะมนของไงก็คือสั่งเอาน้ำไม้ค่ะนะ ไปเผากนไหวมือหนึ่งหรือสองมือก็ได้จากนั้นเ้าก็เอามาปอกเบือแล้วก็เฮ็ดเป็นตอนนั้เนี่ยเอาเอาเค็มหรือว่าเอานี่เอามาจิ้มแคีวก็ได้หรือว่าไม่แสบอ็นก็ได้ซอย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 ซอ,อ,อยแล้วก็เอาไปต้มต้มให้มันจืดและงี้ยานั่อง,นงอีกตำข้าเบืออีกบางคนขันนำ้ำขื้นมหนออกก่อนมาสั้น แล้วบางทีบางคนก็ใส่ข้าวขวดนะแต่ว่าแม่ข่อยใส่ข้าวเบือใส่ข้าวเบือก็ได้บบดนี้มันจะมีหยังแใช้ข้าวเบือนิดหนึงงทำนั่งอมฮะอยิ่งหยิ่งนั่งนิดหนึ่ง,องเอาใสา่มเผักแหง้งผักป,ปนเนี่ยในยหมอหน้อตักสลัดที่ห่อไปจืนกินจืนห่อนะมาซอยใสย่ แล้วก็กินดวมเพืนนะไมเพื่อขกเพ็ดเพ็ดเออกินะอ้อน่อุนอกือไปหยี่รไรโอ้เ้ากินเทเด้อเอาไปหายเนละ้นไปหาเด้อไเห็นหไปแลวแม่ข่อยโทรหาคนที่เห็ดอันสมนัง เพราะว่าเพื่อนไก่กันอันนี้มันออกมาแต่้นกอนเราแล้วแม่ขอ่อยกดที่แบงค์อันให้เขาเจ้าดีไหมแม่ข่อยเ,ยเสิร์ฟเลิศล,ล้ำฝากกดติดตามไปแล้วเจ้าเอ้ยอะไยแล้วอยากกินนะชังซื้อได้นะพ่อแม่คอยเฮ็ดขายมนะันแบบแพง วิธีการกินข่าวผ่ให้ตุย๋ยคือผู้จริงกินข่าวกินแต่แน้วกินเบงความจ่อยตลก่อน ก้อนะกินขาวไข่แน่นํำให้ก er. ินนํำก้อนกินขาวประมาณสองจอกมันจะสวยให้เขาอิ่มไว้แการรับของกันข้าวคว่ามารรับ่อากินเ้าขาสุกภ ทำ่ก็เบ,บิ่งหหยชิมเปลื้งมันค่าใจเอาใหญ่เอาเมย์มานะต้องห่างเมวาน่ะม, <c oughs> มันมีทางขึงข้นเฮือนมัมีทางขึ้นเพื่อนกบพะวาเนี่ยเขาบาดตัดวานม่ดีแหละม่ไก่ห้อนห้อนห้อนออกบอได้ขีบนะเล่ <c oughs> นมา <c oughs>